คัดจมูกนะคะ เนื่องจากหลายคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะภูมิแพ้อากาศซะเยอะนะคะ ก็เลยมีอาการคัดจมูกเยอะมาก แล้วก็บางคนอาจจะหาวิธีที่จะรักษาอาการคัดจมูกนะคะ จริงๆก็แนะนำนะคะให้สังเกตเนาะ มีวิธีสังเกตเนาะว่าคัดจมูกเกิดจากอะไรนะคะ ถ้าคนที่มีน้ำมูกไหลเยอะๆเนี่ย อันเนี้ยอาการคัดจมูกส่วนหนึ่งนะคะ เกิดจากน้ำมูกเนี่ยมันค้างที่จมูกนะคะ วิธีการดูแลที่ดีนะคะ ก็คือการทานยาลดน้ำมูก แล้วก็ช่วยล้างจมูกนะคะ หรือเอาพวกไอ้เศษน้ำมูกอะค่ะ ขับออกมาจากจมูกก่อนเนาะ ส่วนที่2นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคัดจมูกมีวิธีหนึ่งที่สาเหตุนะ การเกิดนะคะ ก็เกิดจากเส้นเลือดฝอยเนี่ยข้างในจมูกมันโป่งนะคะ ซึ่งเวลาสังเกตเนี่ย อันนี้น้ำมูกเราอาจจะไม่มีเลย แต่หายใจไม่ออก หายใจลำบาก ซึ่งการหายใจลำบากอ่ะ มันทำให้เรานอนไม่ดีนะคะ นอนไม่พอ แล้วก็ทำให้เกิดอาการหลายๆอย่างตามมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคัดจมูกเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องระวังเหมือนกันนะสำหรับช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาภูมิแพ้นะคะ การคัดจมูกแบบเส้นเลือดฝอยโป่งเนี่ยวิธีการดูแลเนาะจริงๆมันมีหลายวิธีนะคะ แต่อันนี้ตาลก็จะมาแนะนำเนาะอย่างแรกเลยก็คือการกินยานะคะ ซึ่งการกินยาเนี่ยอันเนี้ยแนะนำต้องปรึกษาแพทย์และเภสัชก่อนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มยาที่ช่วยลดคัดจมูกโดยตรงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่กับยาลดน้ำมูกด้วยกันนะคะ มันจะทำให้ง่วงนิดนึงนะคะ อย่างที่2นะก็คือการใช้ยาพ่นจมูกนะคะ ยาพ่นจมูกจริงๆเดี๋ยวนี้มีหลายแบบนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการไวก็จะเป็นลดคัดจมูกโดยตรงนะคะ ก็ปรึกษาแพทย์เภสัชอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีลดพวกกลุ่มอาการภูมิแพ้ อันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์อีกทีหนึ่งนะคะ แต่วิธีที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ก็เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติคัดจมูกเยอะเนาะก็ต้องกินยารีบกินยานิดนึงนะคะ มันจะช่วยให้ดีขึ้นไวกว่านะคะ กว่าที่จะทนไว้แล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตได้ลำบากนะคะ หรือวิธีการเสริมเข้าไปนะคะ ก็บางคนก็ใช้เป็นการ ล้างจมูกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะทานวิตามินเสริมนะคะ การทานวิตามินเสริมเนี่ย เช่นกลุ่มวิตามินซีนะคะ มันมีการศึกษาว่าช่วยในเรื่องของการทำให้เส้นเลือดฝอยในจมูกเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ มันจะทำให้ลดการโป่งพองของเส้นเลือดฝอยได้นะคะ แต่ก็ต้องกินมาแบบ บำรุงมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่ามีอาการแล้วกินเลย อันนี้จะใช้เวลากว่า เพราะว่ากลุ่มวิตามินไม่เหมือนยาตรงที่วิตามินต้องใช้เวลาในการออกฤทธิ์ แต่ยาเนี่ยส่วนใหญ่คือกินปุ๊บครึ่งชั่วโมงออกฤทธิ์ปั๊บอะไรเงี้ย นี่คือความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะดูแลสุขภาพตัวเองอาจจะต้องคอยค่อยๆค่อยๆดูแลตัวเองก่อนที่จะมีอาการนิดนึง ก็จะช่วยให้อาการพวกนี้มันทุเลาลงได้ไวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับอาการคัดจมูกนะคะ